สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่stylechonneeh กับกุ๊กกิ๊งอีกแล้วนะคะ มาล่าเริงมาก วันนี้มาในธีมแบบชุดอาบน้ำนอนนะคะ แต่ว่าหน้าเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมจะนอนเท่าไหร่นะ จริงๆก็มีเมคอัพลงเบาๆ เพราะเป็นสิวนะจะได้ออกกล้องมันไม่ดูน่าเกลียด เพราะว่ากล้องเนี่ยคมชัดระดับ Full HD ถ้าเกิดว่าไม่แต่งหน้าเลยก็จะน่าเกลียดไปกันใหญ่ โอเค คิ้วมันน้ำตาลแบบแปลกๆเดี๋ยว ไล่ดั้งกันสักหน่อย จะได้ดูสามมิติทะลุจอ โอเค หวังว่าคงยังไม่ปิดคลิปกันไปนะจ๊ะ ใครยังไม่ปิดคลิป คอมเมนต์บอกหน่อยเลย อุ้ยดังก็มา แกพอดั้งมาแล้วมัน โอ้โห คมชัดระดับ HD ตาดูโล้นๆเนาะ แถม มาทำคลิปอะไรคะ tutorial แต่งหน้าหลอกผัว โอเคพอละประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง <laughs> จริงๆกะจะมาทำรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งแบบว่าตื่นเต้นมากเพราะว่า สั่งมาจากเมืองนอก คือแบบว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น Facebook กันนะคะ <laughs> ก็ต้องเล่น Facebook กันอยู่แล้วใช่ มันจะมี ad ตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับตัวที่ทำให้ฟันขาว คือเมืองนอกเขาฮิตกันมาก แล้วทีนี้ฉันเห็นแล้วเหมือนเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าแล้วก็โดนเข้าสิง แล้วมากไปกว่านั้นนะคะคุณกิ้งติดตามยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งคือมัมมี่แทงนะคะ นางเป็นวีแกนก็คือแบบเป็นมังสวิรัติชอบนางมากแล้วปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยนางเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งเคยเห็นลอยไปลอยมาใน Facebook มากมายเนี่ยนะคะ มาใช้ให้ดูในคลิป แล้วปรากฏว่าพอดูคลิปนางแล้วฉันก็โดนเข้าสิงแบบอันเนี้ยสิงแบบ 100% หรือว่าสิง 100%เลยนะคะ พอดูคลิปจบปุ๊บกดสั่งทันทีภายใน 0.62 วินะคะ คิดดูว่าสิงเบอร์ไหน ตัวนี้เลย มาจากเมืองนอก คือตอนนี้กุ้งยิงสั่งมาจากอเมริกานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากอเมริกา Smile Science นะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ เซ็ตทำฟันขาว สั่งอันนี้เป็น Coconut Charcoal Natural Teeth Whitening Powder ผงแป้งที่ทำจากถ่านนะคะ ใครเคยเห็นบ้างอะเม้นบอกหน่อยนะ ที่แบบใน Facebook มันจะลอยไปแบบ มีคนเอาอะไรดำๆมาแปรงที่ฟันอะมันคือไอตัวนี้แหละ มันเป็นผงถ่านนะ อันนี้เป็นแปรงสีฟันด้วย Bamboo Toothbrush นะคะ เขาบอกว่าอันนี้รีไซเคิลได้นะ เป็นอะไรอย่างงี้ สั่งมาทำไมไม่รู้จริงๆ ใช้แปรงสีฟันที่มีอยู่ก็ได้ แต่ก็อุ๊ย มันอาจจะมีแบบปาฏิหาริย์อะไรถ้าเกิดใช้ของนางก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วนางก็ให้นี้มาด้วย ลูกอมนะ หนวดนะคะเอาไว้วัดระดับสีฟัน ว่าเราแบบว่าขาวเบอร์ไหน อันนี้เป็นใบทักทายของเขานะ Hey if you haven't already be sure to ถ้ายังไม่ได้ลองอันนี้ก็ลองด้วยเขาบอกว่าแปรงสีฟันก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ก็สั่งมาลองแล้วไงอ๋อโอเค แล้วก็นางก็บอกว่าเป็นการ์ดขอบคุณนะคะ อะไรต่างๆ ไปดูเลยใน kit เขาก็จะมีแผงกำหนดสีฟันมาให้อีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ยางไงสองอันนะคะ เอาไว้กั กัดตามรูปฟันของเรานะ เขาจะมีวิตามิน E ข้างในเนี้ยค่ะ เอาไว้ใช้กับเหงือกเราเวลาสมมุติเรา irritate หรืออะไรพวกนี้นะ แล้วก็อันนี้มีเจลสำหรับทำฟันขาวมาในหลอดแบบนี้นะคะ ใช้ได้หลายครั้งนะ ก็ Teeth whitening pen น่าจะเอาไว้แบบ บางครั้งแบบเอาไว้ touch up อะไรอย่างเงี้ยทำให้ฟันขาวขึ้นนะ ไอตัว LED light เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าอย่าลืมเอาแผ่นพลาสติกออกก่อนไม่งั้นไฟจะไม่ติด ใส่ถ่านสองก้อนสองก้อนไอ้ยะ ไฟ LED ก็จะฟ้าฟ้าก็จะขึ้นนะคะ เปิดปิดแน่ก็เลยคือซื้อเพราะแบบว่าเห็นฝรั่งมันใช้กันตั้งนานและอยากได้ เขาบอกว่าตอนทำเนี่ยพยายามทำให้เหงือกเรามันแห้งก่อนนะคะ เพื่อให้ประสิทธิภาพของ whitening เนี่ยดีขึ้น มันบอกให้นอนอะตอนทำฟันขาว if you know นะ salivate salivate คืออะไร อ๋อ คือเวลานอนอะน้ำลายมันจะได้ไม่มาข้างหน้าละมั้ง cruelty free นะคะ คือไม่มีการทดลองในสัตว์นะคะ แล้วก็ made in USA ผลิตในประเทศอเมริกานะ มันเป็นวีแกนด้วย ก็คือแบบคนที่เป็นมังสวิรัติก็ใช้ได้ คนที่เป็นวีแกนอะใช้ได้ เขาก็จะมีคำแนะนำบอกบนกล่องนะ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะกุ้งที่มีน้ำร้อนอะไม่รู้ยังร้อนอยู่หรือเปล่านะ ไม่รู้อันไหนข้างล่างข้างบนนะ ก็แช่ลงไป คือหย่อนอีเจ้ายางลงไปเนี่ยค่ะ ประมาณ 10-12 วิ For the best result, do not overheat mouth tray. น้ำเย็น เขาบอกให้ใส่ลงไปในน้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำร้อนอ่ะ กดดูดน้ำลายออกด้วย เสร็จแล้วก็แช่น้ำเย็น คือเขาเรียกว่าพิมพ์แม่พิมพ์ฟันเรานะ คือตื่นเต้นมาก tray ก้อนๆแข็งๆตอนแรกอะนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นรูปพิมพ์ฟันออกมาแล้วเรียบร้อย ต้องพยายามละเมียดละไมนิดนึงนะคะ ถ้าซื้อไปทำเองที่บ้านเนี่ย ก็อาจจะไม่ตื่นเต้นขนาดนี้ เพราะว่าคุณกึ้งเนี่ยถ่ายคลิปไปด้วย แล้วก็ทำอินี่ไปด้วย มันก็เลยจะแบบงงๆนิดนึงอะแก เข้าใจป่ะมันจะสับสน ทั้งกล้องทั้งไฟทั้งหน้าผม everything jingle bell เออ มันก็จะเบลอๆหน่อย สิ่งที่เขาให้ทำต่อไปตัด tray ของเรานะคะ ให้มันพอดี ตัดอีด้ามนี่ออกก่อนนะ เราต้องพยายามตัดให้มันพอดีกับฟันเรานะคะ เพราะว่าเราจะไม่อยากให้ผลิตภัณฑ์ที่ทำฟันขาวเนี่ยมันไปโดนตรงเหงือก เพราะมันจะทำให้เหงือกระคายเคืองได้ พยายามตัดให้มันแบบโอเคพอดี อย่าตัดเกินล่ะ บอกตัวเอง บอกกับตัวเอง เกินยังอุ้ยเสียว อุ้ย เสียวตัดเกินอะระวังให้ดีๆนะ แต่ก็คือพยายามให้มันชิดฟันโคนฟันที่สุดอะค่ะ ไม่อยากให้โดนเหงือกอะเนาะ ตัดให้มันพอดีฟันนะคะ อย่าตัดเข้ามาในพิมพ์ฟันนะแกเขามีมาให้2อันนะ ก็น่าจะพอดีแล้วแหละ มันไม่บาดเหงือกนะคะ มันนิ่มมาก หลีกเลี่ยงเหงือกให้มากที่สุดอะค่ะ เพื่อแบบป้องกัน การ irritate หรือว่าการระคายเคืองนั่นเองนะคะ เอาอีเจลนี่นะคะ เจล whitening gel ตัวเนี้ยหยอดลงไปใน tray ของเรา เขาบอกว่า don't overload trays นะคะ a little goes a long way ก็คืออย่าใส่เยอะไป เพราะว่าใส่นิดเดียวอะ่ะ ก็ไปได้ทั่วแล้ว จะค่อยๆหยอด เพราะว่านางบอก a little goes a long way นะ หยอดแค่โซนข้างหน้าก็พอว่าเป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ เป็นกลิ่นมิ้นท์ได้รสชาติมิ้นท์เลยอะ ลืมทำให้เหงือกแห้ง เขาบอกว่าเขาให้เหงือกแห้งก่อนอ่ะอ๋อ อืม อืม หรือว่าสีฮันตาแน่อ้าว อ้าวฮันตาแน่นะ ประมาณ3 4 5ค่ะอ้าว Oh my god. อืมอืมอืม อืม แล้วเกดก็อย่างว่านะแบบมันทำให้มันเป็นอย่างนี้จริงอ่ะ This is fucking ugly. Oh my god. I'm so sorry guys.
My friend, my friend คนนี้นี่แหละ My friend, my friend, your friend, your friend ก็ฉันนี่แหละ your friend, your friend ไม่มีใครแบบเขายังมีเรา มามาเย่ หมดทุกอิริยาบถในทุกๆการกระทำสำหรับผมในสายตาคุณเป็นมากกว่าที่ ไม่อาจมองใครแค่คุณ
โอเคคือ จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ คือใส่น้ำยาแล้วก็ครอบ tray ลงไป คือจะไม่มี LED light หรือมี LED light ก็ได้ ในกรณีที่ไม่มี LED light ก็ทิ้งไว้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดมี LED light ตัวนี้ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพมันชัดเจนยิ่งขึ้น ก็ที่เห็นร้องโหยหวนนะคะ เพราะว่ามันระคายเคืองเหงือกมากๆอะตรงเนี้ยระคายเคืองแบบแสบยิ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 บเลยนะคะ แสบ มากไม่รู้จะทำยังไงคือมันแสบด้วยแล้วน้ำลายก็ฟูออกมาเต็มไปหมดนะคะแบบล้นไปหมดอะก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าก็หักไอ้ตัวนี้ออกมาค่ะวิตามิน E swab ของเขาตัวนี้ที่เป็น cotton bud นะคะมันหักข้างหนึ่งแล้วก็ใช้ข้างหนึ่งถูๆมันช่วยให้อาการอะระคายเคืองอะเบาลงเยอะเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ถูถูถูมันก็เบาลงเลยอะก็ไม่ได้ระคายเคืองอะไรอีกนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันช่วยหรือว่ากุ้งกิ้งถอด tray ออกมาแล้วแบบน้ำยากระจายสลายไปกับน้ำลายที่ออกมาแล้วเรียบร้อยใช้เวลานิดนึงต้องอดทนนะน้ำลายจะฟูออกมาตลอดเวลาน้ำลายจะฟอกฟูออกมากุ้งกิ้งคอยบ้วนเห็นไหมคะภาพก็จะอุบาทน่าเกลียดนิดนึงก็อยากรีวิวกันให้ดูชัดๆนะก็น้ำลายมันก็จะยืดอย่างนั้นนะคะมันก็จะยืดออกมาเรื่อยๆเขาแนะนำบอกให้นอนหงายเพื่อไม่ให้น้ำลายเนี่ยมาเข้าไปตาม tray แล้วมันก็จะไปทำให้ประสิทธิภาพของการทำฟอกฟันขาวของเรามันลดลงนะคะแต่กุ้งกิ้งก็ไม่ได้นอนเฉยๆค่ะกุ้งกิ้งก็ไปเดินเตะเตะเตะตักผ้าอะไรไปนะคะก็ไม่ได้สนใจก็บ้วนน้ำลายออกกุ้งกิ้งเพิ่งรู้ว่าฟันกุ้งกิ้งขาวมากเลยตอนแรกที่กุ้งกิ้งเทียบสีฟันคือเบอร์ฟันของกุ้งกิ้งอะคือประมาณแบบเบอร์3เบอร์4เลยอะแล้วเราจะมาดูว่าผลหลังจากการทำของเราเรียบร้อยแล้วมันจะไปอยู่ที่เบอร์ไหนนะวัดยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเบอร์2อ่ะเดี๋ยวปิดไฟเหมือนจะอยู่ที่เบอร์2นะคะ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะขยับเฉดมาอยู่ที่เบอร์2นะคะก็คือขยับมาเฉดหนึ่งเดี๋ยวจะลองอีตัว ผงถ่านของนางด้วยแต่จะบอกว่าผงนางนี่นะเป็นผงแบบเป็นแป้งเลยนะแล้วมันก็จะกระจายแบบเต็มเสื้อผ้าไปหมดระวังให้ดีนี่ใส่เสื้อขาวก็หวาดหวั่นใจควรปิดพัดลมไหมผงแป้งเลยนะคะเนี่ยสีดำถ่านๆข้างในเมื่อกี้จะจุ่มแปรงสีฟันออร์แกนิกของนางนะคะที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสีฟันมันเลย พุ่งเข้าจมูกอ่ะโอ้ โอ้ก็ มันปลิวลงเสื้อผ้าหมดเลยนะ โอ้ my god โอ้ please โอ้ my god มันทำเสื้อผ้าฉันดำอ่ะมันจะวุ่นวายกันไปใหญ่แล้วนะดูมีหนวดเนี่ย ปลิวเต็มหน้าเลยอ่ะ Oh my god แล้วคิดดูมันปลิวลงเสื้อผ้า no no ฉลองผ้าปูที่นอนใหม่กูเลยนะ ขออนุญาตไปล้างแบบดีๆแป๊บ อ้าย มาจะบอกว่า นี่นางล้างไม่เอี่ยมเลยไปล้างหน้าแล้วก็เครื่องสำอางก็หลุดกระจายหายไปกระเจิงหมดเลยนะคะไม่ต้องสนใจ ไหนดูที่ขาวขึ้นไหม ก็ยังอยู่ที่เบอร์2อยู่นะคะ อีผงถ่านมหาปลัยนี่นะคะ ผงถ่านมหาปลัยนี่ไม่รู้จะช่วยให้ฟันจะช่วยอะไร คือมันละเอียดแบบละเอียดมากละเอียดยิ่งกว่าแป้งศรีจันทร์ละเอียดยิ่งกว่าแป้งฝุ่นลอล่าเมอร์ซีเอโอ้ยแล้วมันเป็นสีดำคุณเธอเอ้ยแล้วห้องฉันแกดูขาวทั้งหมดเมื่อกี้เสื้อคลุมอาบน้ำที่ฉันใส่ก็เป็นสีขาวพังพังพังหมดถ้าฉันต้องใช้นี่ฉันต้องแก้ผ้าอาบน้ำใช้อย่างเดียวใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ฟันดูขาวขนาดนั้นด้วยนะมันทำให้ร่องฟันดูมีสีดำๆแปลกๆถ้าล้างไม่สะอาดดีอะน่าเกลียดอะหรือว่าฉันยังล้างไม่ดีพอไม่เข้าใจอันนี้คงเป็นเวอร์ชันแรกของคนไทยเป็นเวอร์ชันแรกในภาษาไทยนะคะก็ขอด่าว่ามัน What do you expect? Like, it's so powdery. It's like it's all over the place. It's like flying all over the place. It's on my clothes. It's on my face. It's on my bed. It's everywhere. Wherever you're using it, it's gonna be everywhere around you. Be careful if you have like white clothes or white bed, white towel. It's ruined everything. That's so up. Oh my god. Alright, I hope you guys understand it. It's my opinion. I don't know. A lot of people, like famous people that receive the products from you guys, they have a lot of compliment on it. I listen to them and I found that I want it. So I try it, bought it with my money, and spend a lot of money for shipping them over the country, you know? It's up. It's everywhere. Look, my sheet is white. You ruin it. It's new sheet, you know? That's why I'm so mad. I'm so angry. You have to like put on some warning or something. It's gonna fly all over the place and it's gonna mess up everywhere. It's irritated my gum. You gave me just only two of this. Only two of this. After I use it twice, and if I still have those irritate feelings, what am I gonna do? โอเค สรุปก็คือมันขาวขึ้น1เฉดแสบเหงือก ในตอนแรกต้องใช้วิตามิน E ไม่รู้ว่าครั้งต่อไปจะแสบแบบนี้อีกหรือไม่ จริงๆฟันตรงนี้ก็ขาวอยู่แล้วแหละเราอยู่ที่ประมาณเลข3อะบางคนเขาบอกว่าสามารถแบบทำให้ขาวขึ้นได้เป็น10เฉดเลยนะ แล้วก็บางคนเนี่ยแค่ครั้งแรกก็แบบขยับมาแบบ 3-4 เฉดก็ไม่รู้โอ้กุ้งกิ้งไม่ได้ว่านะไอ้ที่ความรู้สึก irritate ที่เหงือกอะมันเป็นเรื่องปกติแต่กุ้งกิ้งรู้สึกแย่กับอีผงถ่านมหาปลัยนี่มาก โอเค ถ้าจะใช้ใช้ในห้องน้ำที่มันล้างได้อย่าไปโดนเสื้อผ้า โอเค รีวิวก็มีแค่นี้ค่ะ ส่วนราคา kit นี้นะคะ เซตนี้นะ อยู่ที่ 299 US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็อีผงถ่านมหาปลัยนี่นะคะ ถ้าซื้อ What the Are you serious? Are you serious? Like, are you kidding me? ราคาเต็มอยู่ที่ 24 ดอลลาร์นะคะ ตอนนี้เขาเซลล์อยู่ที่ 20 ดอลลาร์ แต่องกิ้งก็ซื้อมาคู่กัน ราคาเต็มอยู่ที่ 36 US ดอลลาร์นะคะ ตอนนี้on sale อยู่ที่ 28 US ดอลลาร์ คือจะบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ เนี่ยสามอย่างเนี้ยอยู่ที่ 49 US ดอลลาร์ บ้าไปแล้ว คือมันตั้งราคามาเผื่อการลดราคาแบบถล่มทลายมากๆนะคะ ตอนนี้กุ้งกิ้งซื้ออะกุ้งกิ้งไม่ได้ซื้อราคาเต็ม ไม่ได้ซื้อราคาเต็มอยู่ที่ 299 นะ คือจำได้ว่าราคาเต็มอะ299 บาท บวกผงถ่านบวกแปรงตอนแรกนะคำนวณราคาเต็มทั้งหมดอะคือเป็นหมื่นเลยบวกค่าส่งด้วยนะคะ แล้วปรากฏว่าคือดูมามี่แทงไปดูไปมามาคือนางมีโค้ดส่วนลดนะคะจาก 299 บาทเนี่ย เหลือเซตละ 29 US ดอลลาร์ ซึ่งค่าส่งเนี่ยยิงเดินโดนไปเกือบ 800 กว่าบาทนะจ๊ะ แล้วก็มาโดนค่าศุลกากรที่ไทยอีกประมาณอีก 400 กว่าบาท สรุปรวมก็ราวๆอยู่ที่เสียไปประมาณคำนวณคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ 3,400 บาท รวมค่าศุลกากรที่ไทยมาอีก 400 ก็ประมาณ 3,800 ซึ่งตอนนี้นะคะนางเซลล์อยู่ที่ 49 US ดอลลาร์ทั้งหมดนี่เลยนะ ซึ่งจ่ายไป 60 กว่าดอลลาร์นี่ไม่ค่อย happy เพราะว่าอีผงถ่านนี่แหละ ถ้าให้คะแนนเหรอ เต็ม 10 นะคะ ตัวนี้ให้ 6 โอ้โห ใจดีนะเนี่ย ให้ 6 เพราะว่าชอบตัวนี้นะคะ เท่ดีอยากมีมานานแล้วนะ แล้วก็มันก็ดูเหมือนจะขาวขึ้นจริง ๆอะแต่ว่าตัดคะแนน 4 คะแนนออกไปที่ความระคายเคืองอีวิตามิน E ที่ให้มาแค่ 2 อัน ไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปยังไง ถ้าเกิดจะใช้ครั้งต่อไปแล้วระคายเคืองก็ไม่รู้จะหาวิตามิน E มาจากไหน ส่วนอีนี่มหาปลัยเอาไป0คะแนน ไม่ให้คะแนนนะคะ ติดลบด้วย negative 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 มากๆ เพราะว่ามันปลิวไปทั่วเลย แต่เขาบอกว่าให้ใช้แทนยาสีฟันไปเลยนะ ใช้เช้าเย็นอะไรเงี้ย It sucks. Why don't you do it as a toothpaste or like creamy texture, not powdery texture like this? ไปละค่ะ หงุดหงิด มีอย่างเดียวที่รู้สึกพอใจก็คือ LED light ที่มันให้มาเนี่ยแหละค่ะ มันเท่ดี แค่นี้นะ